ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายสิริปทุมทิพย์ โดยกัลยาณมิตรสิริพรด่านวณิช และกัลยาณมิตรพรสวรรค์เต็มดวงจิต เป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายสิริปทุมทิพย์ หันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโรมาเซ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัคเคพันเตสังโฆ
ยัคเคพันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มยังพันเต
มะยังพันเต
อิมังสิริปทุมะ
อิมังสิริปทุมะ
ทิพพังนามะ
ทิพพังนามะ
สุวรรณปทุมัง
สุวรรณปทุมัง
สปริวารัง
สปาริวารัง
พุทธปูชนัตถายะ
พุทธปูชนัตถายะ
สังคัสสะ
สังคัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
อะยัง
พุทธปูชนัตถายะ
พุทธปูชนัตถายะ
สิริปทุมะ
สิริปทุมะ
ทิพพัสสะนามะ
ทิพพัสสะนามะ
สุวรรณปทุมัสสะ
สุวรรณปทุมัสสะ
ทานัสสะอานิสังโส
ทานัสสะอานิสังโส
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
ดอกบัวสวรรค์บนยอดเจดีย์
ดอกบัวสวรรค์บนยอดเจดีย์
ชื่อสิริปทุมทิพย์
ชื่อสิริปทุมทิพย์
พร้อมกับของบริวารนนี้
พร้อมกับของบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขออานิสงส์แห่งการถวาย
ขออานิสงส์แห่งการถวาย
ดอกบัวสวรรค์บนยอดเจดีย์
ดอกบัวสวรรค์บนยอดเจดีย์
ชื่อสิริปทุมทิพย์
ชื่อสิริปทุมทิพย์
เพื่อเป็นพุทธบูชานี้
เพื่อเป็นพุทธบูชานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือ กัลยาณมิตรจิตติมา มานะชัยรักษ์ และกัลยาณมิตรสุยานีมานะชัยรักษ์เรียนเชิญครับ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้รวมใจหยุดนิ่งเข้าไปที่กลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่าง ติดหน้าที่ศูนย์กลางกายฐานที่7วางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญนั้น จนทั้งดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตรึกระลึกถึงผู้ที่เราจะอุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อปู่ย่าตาทวด บรรพบุรุษ บรรพชนที่รักษาพระพุทธศาสนารักษาแผ่นดินมาให้เรา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอยู่ของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนาเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา เราก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น แล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีฆายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภว รวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง พ ลังสัพพพุทธานุภาเว นัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเว นะจตุราสีติสหัสธรรม ขันธานุภาเว นะปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเว นะสัพเพ เต โรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิตาสัพเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโก วันนวัฏโก สุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัฏฐวา อเนกา อันต รายาปิวินาสันตุจเตชะสา
ชย
สิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง
วุฒิ
จยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ภวันตุสัพพมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสที
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา
โสที
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
วตา
สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสหาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ให้มาลายหายสูญเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆ ปฏิบัติธรรมขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องติดตามตัวไปทุกภพชาติและได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านเทอญ
สาธุ